สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้รับคำท้าจากคุณอ้อมมาแล้วนะคะ ก็ไม่นิ่งดูดาย ล่วงเลยมาประมาณ 2-3 วัน <laughs> ก็เลทนิดนึงก็วันนี้มารับคำท้าแล้วนะคะสำหรับ Ice Bucket Challenge นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาบ้างจะร่วมทำบุญด้วย 500 บาทนั่นเองนะคะ
มาเริ่มกันเลยนะ 1 2 3
Ice bucket ไอว่าอะไรน้ำแข็ง ได้เอ๊ะ
ก็หลังจากที่เมื่อกี้ไว้ใจน้องชายมากเกินไปนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องขอตรวจดูก่อนว่า <laughs> โอเคแล้วนะ ใส่เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
คราวนี้เอาจริงแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
แม่งหนักว่ะ
<laughs> เอาแล้วนะ โอเค
In the cup.